เฮ้ยแก นี่มันของแต่งโต๊ะที่คูลที่สุดในจักรวาล กล่องทิชชู่หรือว่ากล่องทีวีวินเทจกันแน่ เดี๋ยวแกจะต้องอยากได้ นี่คือกล่องใส่ทิชชู่ทรงทีวีสุดคลาสสิก แต่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา มันใส่ทิชชู่ได้จริงและที่สำคัญ มันเป็นที่วางมือถือได้ด้วย เปิด Netflix ก็ดูเพลิน เปิด YouTube ก็ดูกันยาวๆ โอ้โห ดึงออกมาเหมือนดึงเทปยุค 90 กันเลย วางมือถือแล้วกดเล่นคลิป โอ้โห เหมือนดูทีวีจริงๆ เลยอะ แนวนอนก็ดีนะ จะดูหนังดูซีรีส์ หรือจะประชุมออนไลน์ก็คือปังไม่ไหว เอาดีๆ ใครยังไม่มีนี่คือพลาดมาก ซื้อไปวางโต๊ะ วางตรงไหนก็คือเพิ่มความคูลไปหมด 100% จะใช้เองก็ดี ให้เป็นของขวัญก็เก๋ ราคาก็ดีงาม คุ้มแบบนี้ต้องมีแล้วป่ะ ยังจะรออะไร กดสั่งเลย ของหมดไวมากนะ บอกก่อน